KONDOSAN.
วันนั้นตอนที่ฟ้าเริ่มมืดลง เสียงสัตว์ที่ดังออกมาจากป่าทำให้หมาป่าอึดอัดเป็นอย่างมาก
ให้ตายสิ นั่นใคร แม่จ๋า แพะพวกแพะไปไหนกันหมดเนี่ยฮะ
ใบไม้ร่วง กิ่งไม้ส่งเสียงลั่นและสั่นสะเทือน และหมาป่าก็ยิ่งกังวลมากขึ้น
บู
แม่จ๋า ฉันยังเด็กไปเกินกว่าจะตาย
<laughs> หมาป่าฉันเอง
สไตลิสต์นั่นเธอเหรอ
ทำไมนายยังไม่แต่งตัวอีกล่ะ
เพราะฉันใส่ชุด costume มาตั้งแต่วันแรกที่เกิดแล้วไงล่ะ
แต่ว่าคืนนี้นายควรแต่งเป็นคนอื่นสิ
แต่งแล้วนี่นาฉันเป็นมนุษย์หมาป่ามนุษย์หมาป่าน่ะเข้าใจเปล่า เธอแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงแล้วมันไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียว
อย่างแรกนะชุดคอสตูมไม่จำเป็นต้องน่ากลัวเราแค่ใส่มันเฉยๆ และเจ้าหญิงก็น่ากลัวได้ถ้าเธอต้องการน่ะ
อย่าร้องสิ งั้นก็ได้ แล้วอัจฉริยะอยู่ไหนอะ บู ว้าเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้เออ เจ้าพวกมนุษย์กล้าได้ยังไงมาพูดกับเขาอัจฉริยะฉันคือเจ้าแห่งค่ำคืนผู้ที่มีเขี้ยวแข็งแกร่งที่สุดโอ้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 
<laughs>
<laughs> ซุ่มซ่ามที่สุดมากกว่ามั้ง
ฉันนึกว่านายจะไม่มาฉลองฮาโลวีนปีนี้แล้ว
ฉันเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
งั้นไป trick or treat กันเถอะนะ
ฮูเร่ลูกอม เราก็แค่ออกไปเคาะประตูบ้านและคนก็จะให้ลูกอมเราเป็นคืนที่ดีที่สุดของปีเลย
หมาป่า อัจฉริยะ และสไตลิสต์เดินเคาะไปทีละบ้าน เก็บลูกอมได้มากมาย พวกเขาสนุกกันมาก แต่พวกเขามองหาที่ปลอดภัยเพื่อนับลูกอม พวกเขามาพบบ้านที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
บ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ฉันเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
บางที เราควรอยู่ห่างๆนะมันดูค่อนข้างจะ
เป็นอะไรไปหมาป่านายกลัวเหรอ
อย่าโง่ไปหน่อยเลยนะ ก็แค่
มาเถอะก็แค่บ้านเก่าเองฉันจะเข้าไป ฉันจะเป็นคนที่เก็บลูกอมได้มากที่สุดในคืนนี้
ใช่ใช่ลูกอมเพื่อลูกอมฉันยอมทำทุกอย่างฉันเข้าไปก่อนเอง
เอาเลยหมาป่ากดกริ่งได้เลย
ตกลงฉันจะกดละนะ
โธ่หมาป่าฉันกดเอง
ทันทีที่กริ่งดังขึ้น ประตูกับดักที่พื้นเปิดออก และพวกเขาก็เริ่มตกลงไปในหลุมมืด
อ่าฮ่า โอ้ตายแล้ว
ระวังนะ
เราอยู่ที่ไหน
ฉันว่าโถงทางเดินละมั้ง
ทันใดนั้นโถงทางเดินก็สว่างขึ้นและพวกเขาได้ยินเสียง
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านฉัน คนที่กล้าเท่านั้นที่จะออกไปได้
นายเป็นใครอะ
ฉันคือเสียงของฮาโลวีนไง <laughs>
ในเวลานั้นค้างคาวเริ่มบินมารวมกันอยู่ในห้อง
โอ้ไม่ไม่ค้างคาวค้างคาวหนีเร็วหนี
เมื่อพวกเขาหนีพวกเขาแยกจากกันหมาป่าและสไตลิสต์รีบไปยังประตูที่เขาพบ
ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ฉันจะให้ลูกอมกับเด็กในไร่ให้หมดเลยล่ะ
อัจฉริยะเข้าไปอยู่อีกห้องหนึ่ง แล้วเริ่มกดปุ่มบางปุ่มบนแผงควบคุมตรงหน้าเขา ขณะเดียวกันสไตลิสต์และหมาป่านั่งลงบนเตียงในห้องนั้น
ฮะ
เตียงนุ่มดีไหมล่ะ
โอ้ยแม่จ๋า ป้าบูเตียงพูดได้อะ
ส่งลูกอมมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
นี่เอาไปเลยเอาไปเลยฉันจะไปจากที่นี่แล้วบาย
หมาป่าเข้าประตูห้องสีชมพูกันเถอะนะ
สไตลิสต์เธอเยี่ยมมากเลยฉันดีใจที่เราอยู่ที่นี่นะคงจะเป็นวันดีๆของฉันดูไข่เป็นล้านพวกนั้นสิเย่
เฮ้นี่นายจะขโมยลูกของฉันอย่างนั้นเหรอ
วางไข่ลงออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอ้ อะไรกัน ไข่ยักษ์พูดได้เหรอเนี่ย ไม่ฉันไม่ได้ขโมยฉันจะให้ลูกอมเขานะนายน่ารักที่สุดไม่ใช่เหรออะฉันเกือบจะเสียลูกอมทั้งหมดในห้องประตูชมพู ออกไปกันดีกว่านะฉันอะไม่ชอบบ้านหลังนี้เลยสักนิดเดียวอ่ะ
ใช่หมาป่าไปกันเถอะฉันเกลียดที่นี่
ดูสิดูรอบๆมีฟักทองอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันจะเอาไปด้วยจะได้เอาไปทำพายที่บ้านยังไงเล่าฉันเสียลูกอมไปเยอะแล้วฉันเอาฟักทองพวกนี้ไปด้วยอ่ะนะ
เมื่อหมาป่าพยายามรวบรวมผลฟักทองทันใดนั้นฟักทองทั้งหมดก็เริ่มเคลื่อนไหวสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีหัวฟักทองและร่างเป็นแพะก็ปรากฏตัวขึ้น
นี่นายคนที่เหมือนมนุษย์หมาป่านะฉันจะเอานายมาทำหมาป่าของหวานมาที่ครัวกับฉันเดี๋ยวนี้และเธอแพะฉันจะทำแพะของหวานด้วย
ฉันเป็นของหวานที่แย่มากแหละนายจะเสียเวลาเปล่าๆนะ ฉันลองมาแล้ว รสชาติมันเลวร้ายมากๆเลยล่ะ
เราจะเอานายไปทำของหวานจากหมาป่ามานี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่เอาลูกอมฉันไปเลยนะกินนี่แทนก็แล้วกันนะฉันไม่อยากเป็นของหวานของใครอะนะ แม่จ๋าสไตลิสต์ให้ลูกอมทั้งหมดไปซะแล้วเราจะได้ไปจากที่นี่กัน
โอ้ห้องนั้นน่ากลัวจริงๆเราเกือบหนีไม่รอดแล้ว
บ้านนั้นเอาลูกอมฉันไปจนหมดเลยอ่ะ ทีนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ <laughs> เฮ้ยฉันบอกแล้วเราไม่ควรเข้าไปในนั้นเลยอ่ะ
ฉันรู้ว่าจะกินอะไรดี
ช่วยด้วยหนีหนีเร็วสไตลิสต์
ฮะ
เดี๋ยวหมาป่าฉันเองอัจฉริยะฉันแค่ล้อเล่นเองสุขสันต์วันฮาโลวีน
ฮะ
อะไรเนี่ยอัจฉริยะฮาโลวีน trick or treat trick trick or treat trick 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 or treat trick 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 or treat trick อัจฉริยะนายงั้นเหรอที่เป็นคนหลอกเราตอนอยู่ในบ้านนั้นน่ะฮะ
โอ้อัจฉริยะ <laughs>
เฮ้ย